ที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล บ้านไร่ปากน้ำโพ ตำบลศาลเจ้าไก่ต่อ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นายประสงค์ล่าอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ทำความดีถวายในหลวง เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวสิริกร นินกำแหงพัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรีศรีกัมพี นายอำเภอลาดยาว หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนร่วมในกิจกรรม ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และการบริหารจัดการชุมชน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประกอบด้วยส่งเสริมให้ประชาชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์จึงร่วมกับผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผู้แทนศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล จากกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ทำความดีถวายในหลวง ซึ่งในกิจกรรมประกอบไปด้วยการแบ่งปันปลูกกล้าไม้แก่ประชาชน ที่อาศัยอยู่รอบพื้นที่ในชุมชน ดำนา เกี่ยวข้าว ปลูกต้นไม้ ปลูกผักสวนครัว คลุมดินและเผาถ่าน ทำน้ำส้มควันไม้ ปล่อยปลา ทำแซนด์วิชอาหารปลา และจำหน่าย ชมผลิตภัณฑ์จากแปลงโคกหนองนาในเขตอำเภอลาดยาว
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น